อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กับช่อง IttimonTV กันอีกแล้วแป๊บนึง ผมขอชาร์จแบต เสียบปลั๊กเข้าไป วันนี้ มันเพิ่งอัปเดตมาสดๆร้อนๆนะ ก็คือ The Northern Expedition หรือว่า ทิศเหนืออะไรก็ไม่รู้ Fishers นักตกปลาได้ค้นพบกับเกาะใหม่ในเกาะในทิศทางเหนือ แต่มันมีความลับ นั่นแหละ ต่อไป game content เป็น เป็นคอนเทนต์ของเกม เหนือ Summit ซัม Summit และ Island เกาะเกาะ Summit แล้วก็ แล้วก็มีปลาใหม่ ไม่รู้ แล้วก็มี มีปลาใหม่มาสามสิบหกตัว มีเบ็ดตกปลาใหม่มาหกเบ็ด มี mutate สี่ใหม่ แล้วก็ event totem Blizzard ก็จะเป็น คล้ายๆอะไร หนาวอะ pickaxe เอามาทำไม Xmas Pack โอ้โห เสีย Robux Merry Fishmas Event Calendar มีสาม Limited Bobber ใหม่ แล้วก็ อันนี้ก็ตัน โอ้โห แก้บั๊ก อ่ะ คือผมไม่ได้เล่นนาน ผมก็ไปฟาร์มมันจนเลเวลสามสิบแล้ววาด แล้วผมก็ แล้วผมก็ไปซื้อมาใหม่นะ Noc Nocturnal Rod แล้วก็ Candy Cane Rod Fortune ใช่ไหม Fortune Rod Magnet Rod ซื้อเยอะมาก ตอนนี้ผมผมได้ทำ quest แล้วได้เรือใหม่มาสองลำนะ ก็ จะเป็นเรือนี้ Gamer Dog เฮ้ย มันมันมันยูทูบเบอร์หรือเปล่า ผมไม่รู้นะอันเนี้ย มี sled นะครับ sled ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นรถรถอะไรอะนั่นแหละ แล้วก็ reindeer cruiser เป็ด เรือเป็ดเรนเดียร์แล้วก็อะไรอะ sled ไป sled เอ้าทำไมสเลดไปอยู่นู่นอ๋ออ๋อตกตก หืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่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 ผมได้กล่องนี้มา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ขอจัดก่อน ซาดีนมาอยู่นี่ เอานี้มา อันนี้จะเป็น Moose Wood Skin Crate ก็จะเป็นอัปเดตใหม่ที่เข้ามา เมื่อแบบนานมาแล้ว ก็คือเป็น skin ของแบบเบ็ดตกปลานั้นๆนะ เราก็จะมาสุ่มกันเลย เดี๋ยว ผมขอเอาอันนี้แล้วกันลา lapis rod lapis อยู่ไหน lapis นี่ เบ็ดที่ตกเร็วที่สุด มา spin เสียง spin คุ้นเคยมากเสียง spin อะไรอ่ะ ฮะ ฮะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้อะไร โอ้ ตกน้ำอีกแล้ว เบ็ดเลยเนี่ย ไมดัส โอ้โห ห้าหมื่นห้า เพื่อนมานั่ง เราจะเดินทางไปเกาะอะไรดี มันมีใหม่อะเกาะเหนือ ทางเหนืออยู่นี่ มันก็ไม่มีนะ อ๋อ หรือว่ามันเป็นแผนที่หรือเปล่า เฮ้ย ตรงนั้น Northern Expedition เราจะไปดูกัน เราจะเดินทางไป มันทิศเหนือตรงไหนเนี่ย มันออกทิศตะวันออกเฉียงใต้นะ ไม่ใช่ ตะวันตกเฉียงใต้เออ เนี่ย มันอยู่ระหว่างตะวันตกเฉียงใต้กับใต้ South กับ South West ใช่ไหม มันทิศเหนือตรงไหน ทิศเหนือมันอยู่นี่ นู่น นี่นี่นี่ทิศเหนือ อ๋อเพื่อนลอย <laughs> แสดงว่าเราขับเร็วเกินเหรอ อ๋อ เพื่อน เมื่อกี้เพื่อนนั่งอยู่ด้านขวานี่ เพื่อนย้ายมา อุ้ย อะไรเนี่ย portal เหรอ เอ่อ ต้อง คือ เอ่อ where going ไม่รู้ ฮะ ฮะ เออ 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 อันนั้น Northern อันนี้คือ exit of the expedition ฮะ อะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะเพื่อน ดูไม่ออก ฮะ อะไรอะ ดูไม่รู้เรื่องเลยทีนี้ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปเกาะ Ancient ก็คือเกาะใหม่นั่นเองที่ล่าสุดล่าสุดที่แบบเพิ่งเพิ่มมานะ Ancient เพราะว่ามันเดี๋ยวผมขอใช้นี่ก่อน Fish Radar ในเกาะนั้นมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร มันจะมีเป็นโซนที่แบบมีปลาอยู่อะปลาของเกาะนั้นๆโอ้ยวิ golden smallmouth bass เราจะไปเกาะ Ancient แล้วใครมา level up เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเกม push โอ้ย gameplay push หยุดหยุดเนี่ยตรงเนี้ยคือบอกเลยว่า อย่าให้เกมมันหลุดเด็ดขาดไม่งั้นต้องเดินทางใหม่บาราคูดาตอนนี้เราสามารถซื้ออันนี้แล้วนะ Ancient Relics แต่ว่าแต่ว่ามันมีอยู่ นี่นี่อันไหนอะอยู่ไหนอะนี่นี่อะไรไม่ใช่ อ๋อ นี่นี่ Ancient Relic Li Li Relic วิอ๋อ ลืมบอกไปเลย นี่ Ginsu shark เก้าร้อยสิบกิโล เออ นี่ ปลาฉลามกินซู อ๋อ ปลาฉลามบิงซู <laughs> วิทำไมแค่เลเวลเลเวลเก้ามันต้องซื้อเรือได้แล้วดิ เออ มันต้องซื้อเรือได้แล้ว เรือไม่มีเหรอ อ๋อ เรือเรือมันช้ามากเลยอะ What the Arctic Shark อะไรอะเพื่อนพูดอะไรอะอะไรคือ What the Arctic Shark เอ้า ปกติมันจะมีอันนี้ไม่ใช่เหรอ ใกล้เกาะเนี้ยแล้วมันจะมีแบบ แบบ มันจะมีหนามไม่ใช่เหรอ หนามแบบหนามขึ้นมาไม่ใช่เหรอ เสียงผมทุกวันนี้ยิ่งเริ่มเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่รู้อะนี่ไง อุ้ยมีคนเยอะ มีคนเยอะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง นี่นี่มีคนเยอะเลย ชื่ออะไรเนี่ยซีแพคตินัส มันคือปลาไดโนเสาร์นะ ไม่รู้อะซอรัสซอรัสอะไรล่ะอุ้ยเพื่อนใช้เบ็ดอะไรเนี่ยวิเลเวลสิบเอ็ดใช้เบ็ดนี้ บ้าไปแล้ว แล้วเบ็ดเลยเนี่ย อ๋อ เบ็ดในนี้หรือเปล่า ไอ้เนี้ย limited คือการที่เราจะ enchant rod ได้เนี่ย เราต้องรอให้เป็นตอนคืนก่อนนะ ไม่งั้นมันจะ ไม่งั้นคือ enchant เนี่ย มันต้อง enchant แบบ ถ้าตอนเช้าเนี่ย มันจะ enchant ไม่ได้ ไม่รู้เพราะอะไร แต่ผมคุยกับเมอร์ลินได้แล้ว เมอร์ลินอยู่เกาะซันสโตน มันจะเป็นบ้านแม่มด นั่นแหละ ก็คือ ไอ้ที่ชื่อ Enchant Relic อะอันนั้นแหละ อะไร ปลาปกติ ถ้าสีแดงคือปลาปกติ ถ้าสีเหลืองคือรีเจน ปลาดาว อยากได้ซีแปกตินัส เนี่ย ที่ผมตกได้ไอตัว เก้าร้อยสิบ กิโลก็คือตรงนี้แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรเมื่อกี้สีเขียว เน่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 ตัวอะไรเนี่ย ไม่อยากมองอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพลาด กล่องปกติ อยู่ไหน มาเปิดกล่องปกติกัน เอาอยู่ไหนล่ะ อ๋อ อุ้ย Common Crate สองอันแล้ว Pumpkin Seed ฮะ Rapid อะไรนะ Rapid Catcher เมล็ดฟักฟักทอง เอามาทำไม โอ้ย โอ้ย มันใช้เบ็ดอะไรอะ อีเวนต์หรือเปล่า เบ็ดของอีเวนต์ที่มันแต่ก่อนอะ อะไรอะเบ็ดอะไรที่มีเรือมาด้วยอะ อะไรก็ไม่รู้อะ เออ ตกเร็วจริง The Dead Lock เนี่ย ล็อตเนี่ย คือมัน มันกดแค่เช็คหนึ่งครั้งแล้วก็มันก็จะได้เลยอะ มันดูเหมือนแบบแฮกเกอร์อะ เออ เอา อ๋อ เป็นอะไร เป็น เอา อ๋อ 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 เป็นไรเมื่อกี้ เมื่อกี้มัน เอา เราเช็ค เอาค้าง เออ ค้าง เอ้า เมื่อกี้เลเวลสิบเอ็ดเขาอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ King Rod มี มันมีคนใช้ King Rod ผม เขาวันนี้หรือเปล่า ไอ้ craft หรือเปล่า craft เบ็ดอะ มันจะมีที่ craft อยู่อะตรงเกาะเนี่ย โอ้ ปลาซาดีน ปลาซาดีน อืม อะไร อ๋อ ก้างมัน ไม่ใช่นี่ กระดูกสันหลัง เซอร์ปายใช่ไหม เซอร์พายหรือเปล่า เนกาทีฟปลาซาดีน เออ มา level up อะไรตรงนี้ มันขึ้นพร้อมกัน อาจจะโชคดีก็ได้ อ่ะโชคดีจริงด้วย เกมอย่างแหลก อัปเดตมาใหม่ เกาะอย่างเยอะ เก้าเกาะ สิบเกาะ โอ้ คาร์บอน มันคืออะไรเนี่ย คาร์บอน อ๋อ กล่องเบ็ดหรือเปล่า ถ้าผมเรียกเบ็ดตกปลาก็คือ rod นะ แต่ถ้าเป็นเบ็ดเฉยๆก็คือคาร์บอน เบ็ดอะเบ็ด เบ็ดที่มันเกาะไว้อยู่ตรงปลาย ปลาย rod อะ เออ โอ้ย โอ้ย พอ เออ เอาค้างเลย มูเลต มันค้างงี้ ทำไมมันค้างอย่างนี้ วิเลเวลสามสิบเจ็ดตกได้แค่สิบสามตัว บ้าไปแล้ว ไม่ หมายถึงว่าไอเนี้ย ข้างบนอะ สิบสามตัวเอง ฟิช กล่องปลา อ๋อ ถังปลา เออ เอากดไม่ได้อีก โอ้ย ใครมาขึ้น ตึงดึงตึงตึงตึง โอ้ ตกไม่ได้อีก เออ อัดกี่นาทีแล้วเนี่ย รู้สึกมันนานแปลกๆ เอา ค้างเลยทีนี้ อ๋อ จะตกปลารู้เรื่องไหมเนี่ย อยากได้ไอเนี้ย อยากได้ ซี แพ็ค เนี่ย Hex Hex Mullet โชคร้ายไม่ใช่ Hex H E X E D ผมน่าจะเปลี่ยนเบ็ดตกปลาแล้ว ไม่ใช่หมายถึงแบบเปลี่ยนอะเปลี่ยนอันอะไม่ไม่ใช่ลาพิษอะ เอา ซีเบสมาได้ไงเนี่ย ซีเบสมันอยู่นี้ไม่ใช่เหรอ เออ อันนี้เนี่ย ถ้าผม ให้ถ้าทุกคนเห็นตอนเนี้ย ให้ทุกคนคอมเมนต์หน่อยว่าผมจะเลือกใช้ Noc Nocturnal หรือว่าอันนี้ หรือว่า หรือว่าอะไรอะ เอ้า ไม่มีแล้วเหรอ หรือว่าเนี้ย Fortune มันก็ไม่มีอะไรเลย ล่อ speed นี้ติดลบสิบ โชค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การ control ศูนย์ ความยืดหยุ่นศูนย์ แล้วก็กิโลเต็ม สองพัน ตกได้แค่สามตัว มันกดนานเนี่ยทุกคน เอาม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 าเถอะ มา Nocturnal มา ถ้าทุกคน ถ้าถ้าทุกคนอยากจะบอกว่าให้ผมซื้อเบ็ดอะไร แต่ต้องดูด้วยนะว่าเงินผมถึงหรือเปล่าอ่ะ ถ้าเสนอแบบแพงๆอ่ะ เป็นเป็นแสนอ่ะ ไม่เอานะ ดูเงินผมด้วย ว่าพอไหมหมายถึงเงินในเกมเนี่ย พอไหมก่อน มีแค่ หกพันบาท จะไปซื้ออะไรได้ เออ อยากได้ซีแพคตินัส ไม่อยากได้ คอตซีเบตอะไรพวกเนี้ย ไม่เอาปลาซาดีนไม่เอาอะไรอ่ะ เออ อยากได้แค่ ซีซีซีแพคตินัส โอ้โห อะไรเนี่ย ปลาอย่างใหญ่ บังตา เป็นคู่บ้านคู่เมือง Negative Cod อุ้ย เลเวลขึ้นเร็วมาก เพราะว่าจ่ายโลอ้าวตกน้ำ เพราะว่าจ่าย Robux พลัง Robux Robux เหลือเจ็ดสิบ มันใช้เบ็ดอะไรเนี่ย เบ็ด ใน shop มันน่าจะ มันน่าจะเอาออกไปแล้วอะเขาอะ หมายถึง ผู้อะไรเนี่ย เออ โอ้ปลาดาว จะเอาซีแพคตินัส ไม่เอาปลาดาว ไม่เอา starfish จะเอาซีแพคตินัส เออ อยากได้อย่างหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่ง อยากได้อันนี้ก็เอาอย่างหนึ่ง วิซีแพคตินัสใหญ่ big ซีแพคตินัสแน่เลย ชัวร์ โอ้ยอยากได้ซีแพคตินัสบ้าง ช่วงนี้ไม่ค่อยออกเลยซีแพคตินัสตรงเนี้ย แต่ก่อนออก แต่ก่อนออกเยอะมาก ตอนนี้ไม่ค่อยเลยอะ มีแต่แบบ มีแต่ออกอะไรอะ มันมีแต่ออกเอ่อ พวกแบบ ประมาณสองกิโลหนึ่งกิโลบางทีก็ศูนย์จุดหนึ่งอะ อุ๊ย ปลาไข่กระโดดลงมา โอ้โห หยุดนิ่งเลย อืม ซาดีนน่าเนี่ย เอา ศูนย์จุดหนึ่ง มาทำไมผมถามจริงเถอะ เอามาดู level up พร้อมกัน โอ้กด เอากด กดพลาดเอาเพื่อนเมื่อกี้ ทำไมหยุดชะงักไปอย่างนั้น โอ้ยกระโดดกระโดด ปลากระโดดเป็นด้วยเหรอ ไม่อะ มันก็น่าจะกระโดดเป็นแหละปลาน่ะมันไม่ใช่อ่ะคือมัน พุ่งตัว พุ่งตัวขึ้นมาบนน้ำอ่ะเข้าใจไหม เหมือนเหมือน เหมือนปลา อะไรอะ ที่มันหายใจอ่ะกระโดดขึ้นมาเป็นเส้นโค้งอ่ะ แล้วก็ เนี่ย หายใจแบบเสี้ยววิแล้วก็กระโดดจุ่มน้ำไปเลย ปลาโลมาเออ ว้าวว้าวซิเปกตินัส หนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลว้าว thank you thank you God I will respect to you วิ เหมือนเหมือนเด็กช่างเลย อ่ะก็เป็นประมาณนี้สำหรับการอัปเดตนี้ ก็มีอะไรอะทิศเหนือแต่ว่าไปทางทิศใต้ ตรงข้ามกันเลยนะ อ่ะก็ นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ และกดติดตามให้ถึงหกร้อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย